ยังลำธารอีกหนึ่งสายนะผมเพื่อนนะที่ยัง ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมนะวันนี้อยู่กับผมนะฮะเมฆจากช่องเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมนะ ไปยังลำธารอีกหนึ่งสายนะผมเพื่อนนะที่ยังไม่เคยมีใครมาถ่ายนะผมนะวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะไปแคมป์หรือผูกเปฟังเสียงสัตว์บรรดาสัตว์นะผมนะว่า เราผูกเปแล้วเราจะได้ยินเสียงสัตว์อะไรเดินมามั่งนะผมนะ หรือเสียงอะไรจะพบเจออะไรนะครับผมนะ ก็เป็น คลิปสบายๆนะผมนะผมก็เป็นคลิป ในธรรมชาตินะผมนะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนไปนอนไปผูกเปแคมป์ใน ริมสายลำธารนะผมนะว่าอากาศจะเย็นแค่ไหนนะผมนะ วันนี้ ก็ อยู่ประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆนะครับผมนะบ่ายโมงกว่านะโดย เราจะลงไปนอนสัก2-3 ชั่วโมงนะครับผมนะว่าเราจะเจออะไรหรือไม่นะครับผมถ้าเจอผมอัปเดตเพื่อนดูนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆไหนก็นะเพื่อนๆคนไหนครับผมนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะผมนะกด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะไม่ นี่ครับผมนะมันจะมืดเดี๋ยวมันจะมืดเอานะผมนะเราจะไปฟังเสียงสัตว์นะผม เราก็ไปกันเลยครับผมบาย ครับผมนะตอนนี้เราก็มาถึงห้วยแล้วนะครับผมนะ เราจะขึ้นไป นี่ครับผมนะเราก็ถึงห้วยครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะนี่ครับผมนะ ซึ่งบรรยากาศดีมากนะครับผมนะ คาดว่าตรงนี้นะผมนะที่เราจะมาแคมป์ดูนกนะผม เดี๋ยวเราจะ ลองขึ้นไปสำรวจมีนกฝูงข้างบนนะผมนะเดี๋ยวเราไปแล้ว เหมือนมีอะไร ซึ่งนกพวกนี้หาดูยากมากนะผม เยอะมากนะผม นะเพื่อน นกหาดูยากมากนะผม เยอะมากนะผมนะ เพื่อน นู่นนะผมนะ ยังไงนะผมเดี๋ยวเราเจอกันลงไปในห้วยนะผมนะ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าจะไปข้างหน้าผมแต่ผมอยู่ไปนั่งรอ ดูในห้วยนะผมนะว่าเจอสัตว์อะไรบ้างนะผม เดี๋ยวเราลงไปกันแล้วผม ไป มีกองไฟนะผม มีนกนะ นะ เนี่ย เป็นรอยคนก่อไฟนะผมนะ มันน่าจะเป็นพวกนายพรานนะผมนะ เพื่อน เพื่อนนะรอยไฟป่ามันดิ เนี่ย มีรอยเท้าคนนะผมนะ เนี่ย เป็นพวกรอยหมูป่านะผมนะ เดี๋ยวเราจะพกไปดูนะ แอ่งน้ำนะผม เพื่อนดูดิ นี่น่าจะคาดว่าเป็นนายพรานผูกเปนะผมนะ ซึ่งทำที่เหยียบนะผมนะเนี่ยซึ่งนานมากแล้วนะเดี๋ยวเราจะค่อยไปข้างบนนะผม ไปแล้วครับ มันด้วยรอยสัตว์นะเนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยไปข้างบนนะผมนะ เนี่ยนะ ผมตามไม่ทันเลยนะผม แต่ถ้าเป็นนก ไหนวะ ล่างนะผมนะ จะเป็นแอ่งน้ำด้วยดิ น้ำตกที่สวยมากนะผมนะ โอ้ยนู่นนะผม ผมนะ ได้ขึ้นมาบนเปลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ผมเองก็ เมื่อกี้นะได้ยินนกชนิดหนึ่งนะผมนะซึ่งมันอยู่เป็นฝูงนะผมนะผมก็ไม่รู้ว่า เขาเรียกว่านกอะไรนะผมนะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเยอะมากนะ เป็นนกที่หาดูได้ยากนะผมนะซึ่งต้องเข้าดูในป่านั้นนะ ถึงจะเจอนะผมนะ เป็นนกเกาะกันเป็นฝูงนะ ซึ่งเมื่อกี้เรามาแล้วครับตรงนี้เราเจอเป็น นะฮะตรงนั้นนะผมนะ เป็นอะไรเป็นสัตว์ป่านะผมนะเป็นพวกหมูป่านะผมนะเนี่ยฮะ ที่ลงมาเราเจอห้างนะผมนะนี่ เป็นห้างไม้สองอันนะฮะพวกนายพรานของนั่งเฝ้าพวก น่าจะเป็นเฝ้าเก้งไม่เก้งก็หมูป่านะผมนะ ซึ่ง น่าจะรอยิงพวกสัตว์ป่านะผมนะ ซึ่งเป็นกลางคืนพวกสัตว์ป่าจะลงมากินน้ำนะผม นะเพื่อนถ่ายเพื่อนดูนะผม นะครับผมนะเห็นไหม เนี่ยจะเป็นทางเดินสัตว์ลงมากินน้ำนะผมนะ ซึ่งช่วงหน้าแล้งนะฮะเนี่ย ช่วงหน้านี้นะผมนะช่วงหน้าหนาวนะสัตว์ป่าจะลงมากินน้ำ ตรงนี้นะผมนู่นอีกหนึ่งจุดนะเพื่อนนะ พวกสัตว์ป่าพวกเก้งนะเก้งหมูป่านะหรือ พวกหมาในนะผมนะหมา มันจะลงมากินน้ำนะผมนะ เนี่ยเราเป็นรอยคุดนะ น่าจะเป็นนกอันนี้นะผมนะนี่เป็นนกไอ้ นกยุงไอ้ อะไรเขาเรียกไก่ฟ้านะผมนะไก่ฟ้าออกมาอาบน้ำเพื่อที่ลงมากินมีสัตว์ลงกินมากมายนะเพื่อนนะ ไก่ป่าร้องข้างหลังนะผมนะ เพื่อนไก่ป่า เสียงดังมากนะผมนะ ตรงมันเสียงดังนะ เฮ้ยมีคนฟันไม้เว้ย น่าจะเป็นเสียงคนยิงปืนมา เสียงจากข้างบนนะ เสียงคนฟันไม้ไผ่นะผม ซึ่งมีไก่ป่าร้องด้วยนะร้องข้างหลังนะผม ไม่รู้ว่าคนมาไล่ยิงไก่ป่าหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ ยังอยู่ในป่าก็ไม่รู้นะฮะ มันมีเสียงนะผมนะ น่าจะคนฟันไม้หรือเปล่า ใครวะ ต้นนี้เป็นไม้หักนะผมนะ อันนี้นะผมนะ ซึ่งเขาตัดไม้หายไปแล้วนะผมนะ เราเจอกันทีนะผมนะว่าเราจะเจออะไรไหมครับ เพื่อนเมื่อกี้เจออะไรแบบๆนะผมนะ เดินไปขึ้นไปข้างบนนะอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าเป็นไก่ฟ้าหรือว่า เป็นสัตว์อะไรนะผมนะมันขึ้นข้างบนเลยเมื่อกี้ ยังไม่น่าที่อุ้ยข้างบนนะผม เมื่อกี้เหมือนมีอะไรลงมาฝั่งนู้นนะผมนะ ตัวดำๆไม่รู้หมูป่าหรือเปล่านะผม อ้าววิ่งลงไปข้างล่างนะ มันเหมือนจนมันปุ๊บหายไปเลยลงมาข้างล่างเลยนะผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไก่ป่าร้องนะผม นะเพื่อนไก่ป่าร้องข้างบนนะ เป็นไก่ป่าตัวเมียนะครับผม เฮ้ย เขาร้องเสียงดังมากนะผมนะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ของจริงนะสักอย่างนะ คือดังมากนะผมนะ ซึ่งยังไงนะผมนะเพื่อน ว่าอยู่กันไม่ได้นะผม อันตรายนะผมนะ เสียงดังมาจากข้างบนนะผมนะ ไม่รู้ว่าเขายิงอะไรนะผมนะ ซึ่งไก่ป่าเงียบแล้วนะผมนะ ผมขอนะฮะเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับผมนะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าเป็นพวกนายพรานหรือว่าใครนะผมนะ ที่มายิงพวก อาจจะมายิงสัตว์นะผมนะ แต่เสียงดังมากนะ ซึ่งเรามาคนเดียวนะฮะ เดี๋ยวมันไม่ปลอดภัยนะเพื่อนนะ เราต้องขอเพื่อนกลับนะฮะ ขอตัวกลับนะผมนะ เพราะว่ามันก็เริ่มมืดแล้วนะผมนะ เราก็อยู่กันได้สักพักนะผม เพื่อนๆ นะครับผมนะ ตอนนี้เราก็ต้องขอเพื่อนไปก่อนนะครับผมนะ เพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะผมนะ เพื่อที่ผมมีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผมนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้าผม EP นี้ขอเพื่อนลาไปก่อนนะครับ